เข้าไม่ได้ สักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ไม่สามารถโหลดหน้านี้ได้ประมาณนี้นะครับก็ งงๆนะงงมากเลยว่ามัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ กาแฟยามเช้า นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายนะครับเข้ามารับชมนะครับเคยเข้าไป ชมคุณพี่บัวไลอยู่นะครับคือช่วงกลางวันกำลังใจให้นะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านนะครับพี่ธีรนัยนี่ครับผมได้ไอ้นี่มานะครับเป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมหรือเปล่าครับ น่าจะใช่เนาะคุณพี่ธีรนัยลูกกดนะครับผมเข้าใจอยู่นะครับคุณลุงนภาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนน้อยมากเลยครับคือยังไงล่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะออกมาไลฟ์เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นนะครับให้กับช่องนะครับเพราะว่าช่องโอ้โหแบบแดงหมดเลยครับเพื่อนๆนะครับเป็นเพื่อนนะครับคุณน้องนัทนะครับที่เข้ามาเป็นเพื่อนด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอ ขจัดออกไปนะครับให้มันเร็วที่สุดนะครับอย่าคิดลบนะครับคิดในเชิงบวก ให้จินตนาการถึงความสำเร็จว่าเราได้แล้วนะครับพูดแล้วขนลุกนะฮะ ว่าเราเป็นแล้วว่าเราได้แล้ว เขาเอ่ยว่าจังไดล่ะมันยังเป็นบ้านๆอยู่อ่ะบ้าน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 อีหลีเลยได้แบบ จำได้เลยว่าในหมู่บ้านเพิ่นน่ะ มันเป็นด้านการมองเห็นให้ตัวเราเองนี่แหละ คือแบบ engagement เราจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นไปได้นะครับให้ไลฟ์ยาวๆนะครับเพื่อนๆไลฟ์ยาวๆไปเลยครับตั้งกล้องแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย โอ้โหแบบมีความสุขนะครับทางมหาสารคามนะครับ มหาสารคามนี่รู้สึกจะมีมหาวิทยาลัยเยอะเนาะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองตักกศิลานะครับทางนั้นทางจะได้ทำเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็ไลฟ์มาถึง26นาทีแล้วนะครับก็ขอบคุณพื้นที่มันแคบสถานที่มันแคบแล้วที่จอดรถไม่ค่อยสะดวก ผมก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่า1นะครับปลอดภัย2แบบไปมาง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ รวดเร็วแบบนั้นนะครับก็คืออย่าง บางคนที่ บอกกับเพื่อนๆหลายๆคนว่าโอ้โหเป็นการสบตาเขาเวลาเขามองมาเขาก็จะเห็นดวงตาของเรานะครับเป็นการ ฝึกนะครับฝึกฝนอย่างหนึ่งนะครับเผื่อว่าเราโตขึ้นเราช่องเราใหญ่โตขึ้นเราก็ให้มันลิงก์มาที่ Facebook นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะ งงมากๆเลยนะครับคลิปเรียวสุดก็คือปริมาณที่เราลงไป นอกจากปริมาณเสร็จเราก็ต้องมาคัดคุณภาพนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะค่อยทำไปเรื่อยๆครับคลิปก็ยังไม่ค่อย work กับเขาหรอกครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไป เรา creator มือใหม่นะครับ หาตัวตนไปเนาะหาตัวตนก็จะเครียดครับทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้รู้สึกขจัดออกไปครับให้มันเร็วที่สุดนะครับอย่าคิดลบนะครับคิดในเชิงบวก ให้จินตนาการถึงความสำเร็จว่าเราได้แล้วนะครับพูดแล้วขนลุกนะฮะ ว่าเราเป็นแล้วว่าเราได้แล้ว คุณจิรพรวังปังเวียงหรือยังเวียงเนาะ ปัง บังเวียงอยู่หันตัว เด็กพี่ไอ้ทั้งคนผู้สิงห์พุ่นละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นย้ายเข้ามาอยู่ศรีสะเกษแล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นเป็นผู้อยู่พุ่นละทั้งผู้สิงห์พุ่นละ จะมี engagement ที่ดีขึ้นนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับโปรโมทนะครับโปรโมทโพสต์นะครับโปรโมทโปรไฟล์ของเราไปที่ระบบ Meta นะครับเพราะว่าการถูกกฎของทาง Meta เขาด้วยนะครับ ถูกกฎถูกระเบียบนะครับเราก็จะได้รับ รายได้กลับคืนมานั่นเองเพราะว่ารายได้เราได้จากโฆษณานะครับที่จะเข้ามาครับสวัสดีนะครับทักทายครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีกันเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับเปิดค่าการมองเห็นนะครับให้กับช่องของเรานะครับเดี๋ยวผมดูเช็คดูนี่ก็ มาไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาไลฟ์เพื่อ เปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานะครับ อันนี้เป็นนิสัยของคนทั่วไปนะครับที่เป็นอยู่นะครับพอเห็นคนอื่นได้ดีก็จะแอบอิจฉาเขานะครับทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองทำได้นะครับคืออันนี้ไม่ว่าใครนะว่านะครับคิดถึงเด้อ คุณพี่ช็อกโกแลตขมอยู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อยู่อำเภอใดน้อ นะครับผมอยู่อำเภอราศีสไล ยังไม่ปังก็คือว่าคลิปเรายังไม่ถูกดันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีปัญหาที่ช่องเรียวของผมเหมือนกันเพราะว่า มัน ที่ แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ ก็ มาเสิร์ฟกาแฟ ยามเช้านะครับ เราดูการกระทำของคนอื่นด้วยนะครับว่าคนอื่นเขาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่ เรา ทำตรงนี้นะครับต้องใช้ความอดทนนะฮะอันนี้เดี๋ยวพอดีว่าเมื่อยๆการพูดนี่ครับเราทำยังไงพูดยังไงให้ทุกคนรักเรานะครับเราจะใช้น้ำเสียงยังไงนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ เราได้รับการฝึกฝนนะครับจาก Facebook นี่แหละครับเราฝึกไปฝึกมา
ขนาดไหนก็ไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ อีกอย่างหนึ่งมันก็บางคนก็บอกว่าเป็นที่คลิปของเรานะครับเพราะว่าบางทีเราลงคลิปไปแล้วมีคนปัดทิ้งนะครับไม่ดูเลย
เป็นยังไงบ้างครับ คุณพี่ธีรนัย แค่วางเฉยๆนะอันนี้มันก็สั่นเองนะ นั่งมากๆมันก็เหนื่อยนะครับเพื่อนๆ
ยังไงดีที่จะ ผ่าน ช่วงเวลาไปได้นะครับคือบางที AI เขาไม่ดันเราเนี่ยมันก็ไม่มีใครมาดูจริงๆนะครับ ถ้า AI เขาดันเขาผลักเรา
<laughs> ได้ทำความรู้จักกันมาชวนเพื่อนๆคุณพี่ลำไพดื่มกาแฟหรือยังครับเช้านี้ เป็นยังไงบ้างฝนตกไหมครับทางโน้น <laughs> น่าจะได้ข้าวเยอะเนาะเฮ้ยข้าวน่าจะออกยังไม่ออกรวงเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ สบายครับ เพื่อนๆ <laughs> นะครับเราต้องจินตนาการถึงความสำเร็จใช่เลยครับคุณพี่สวัสดีคุณพี่มารีรัตน์นะครับแล้วก็คุณพี่ช็อกโกแลตขมด้วยนะครับ เพิ่มความอบอุ่นนะครับ
นะครับ กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะครับผมเองก็ไม่กล้านะตอนแรกที่ผมอายมากๆเลยนะครับพูดก็ไม่เป็นนะครับมาไลฟ์สดแบบนี้นะครับกลัวก็กลัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
วันนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกหน้าตามันสดชื่นดีเพราะว่า เรา เมื่อคืนนี้ ยอมรับเลยว่ากินวิตามินไปนะครับเป็นวิตามินซีกับวิตามินบีนะครับกิน
30 กว่าปีครับ 32 ปีแล้วครับ เพื่อนๆนาฬิกาตัวนี้32 ปีคิดดูครับ
อันนี้เป็นนิสัยของคนทั่วไปนะครับที่เป็นอยู่นะครับพอเห็นคนอื่นได้ดีก็จะแอบอิจฉาเขานะครับทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองทำได้นะครับคืออันนี้ไม่ว่าใครนะว่าขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ stream มันไม่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่รู้จะ ไปโพสต์ยังไงผมตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปที่ Instagram แล้วก็โพสต์ Instagram แล้ว
เนี่ยครับการไลฟ์ Facebook มันก็จะค่อนข้างที่จะฉุกละหุกนะครับเพราะว่าการที่จะให้เพื่อนมาคอมเมนต์แบบ ยาวๆมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าบางที
แล้วว่าเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ด้วยนะครับถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้นะครับเราก็จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับเพื่อนอย่าไปท้อกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะ ปัญหาทุกคน ว่าคลิปมันหายไปนะครับเพื่อน มันโพส เหมือนมันโพสคลิปไม่ได้ครับโพสคลิปแล้วมันหายนะฮะ ก็เลยงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรจะทำต่อไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปไหน อันไหนมันจะเป็นไวรัลมันจะได้ผลนะครับ สำคัญที่ธีรนัยแซ่ล้อนะครับก็ เป็น FC คนหนึ่งนะครับที่ สวัสดีครับคุณพี่ธีรนัยสวัสดีครับ ที่เจอกันนานแล้วนะครับตั้งแต่โน่นนะครับ ไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า อย่างวิตามินซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราต้องกินทุกวันเพราะว่า ร่างกายเราต้องการวิตามินซีตลอดนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับ ฉันทำเพื่อ passive income ของฉันในวันข้างหน้า ฉันทำไว้เพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานฉันทำไว้เพื่อ อะไรคุณพี่บุไรนี่เยี่ยมยอดมากๆไม่ทราบอยู่จังหวัดสปป.ลาวหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเนาะผมก็บางทีไม่ได้เข้าไปดู ลึกๆนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายพี่จันหน่อยนะครับ <laughs> เป็นการเปิดค่า นอนหลับ นอนหลับดีหลับลึกนะครับแล้วก็ เมื่อ รู้สึกว่า ก่อนนอนนะครับก่อนนอนก็ แต่ไม่รู้ เขาไปทำงานอยู่แถวซาอุหรือว่าแถวอะไรเนี่ยนะครับแล้วเขาซื้อ อินทผลัมที่โน่นมานะครับอร่อยมากนะครับ เป็นอินทผลัมแห้งนะครับ
<laughs> นี่ครับการ เรามีเพื่อนเยอะๆก็ดีนะฮะเพราะว่าเราได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ได้รู้จักกันมากขึ้นได้ เขาเรียกว่าอะไรทำความรู้
คอมเมนต์มีการ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับที่คอมเมนต์ที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับมันก็จะทำให้ AI เขาจดจำเราได้นะครับอันนี้ผมก็จำมาจาก ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำนั่นเองนะครับเพื่อนๆเยี่ยมมากขอตัวส่งงานก่อนนะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับที่ครับผมอ๋อ เรียวนะครับตอนนี้ ผมจริงๆผมก็ได้ทุกอันแล้วนะแต่ว่า มันไม่ มันไม่ปังอะครับคุณพี่บุญไลมันจะกันในวันต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับมีเวลามีโอกาสก็จะออกมาไลฟ์สด ทักทายเพื่อนๆแล้วก็ AI เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเช่นเดิมนะครับวันนี้สวัสดีครับ
และธรรมของเราที่แท้จริงนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับแล้วก็ศรีสะเกษนี่ก็มีอะไรดีๆหลายอย่างเด้อ อุ้ย
ไม่ใช่ว่าเป็นคนดื้อด้านนะครับเป็นคนที่กล้ามากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะเสนอสื่อสารกล้าพูดมากขึ้น นะครับคือ กล้าที่จะ
มีเมฆน้อยมากนะครับ วันนี้น่าจะแดดจัดนะครับ แต่ผมว่าเย็นๆน่าจะมีฝนตกนั่นแหละถ้าบรรยากาศแบบนี้นะ ตอนนี้
ก็ต้องรอที่ระบบอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือแบบ แต่ว่าตอนนี้คลิปเรียวเริ่มโพสต์ได้แล้วแล้วก็คลิป stream ก็เริ่มโพสต์ได้แล้วนะครับ ตอนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่โพสต์
มันดีต่อโปรไฟล์ของเรานะครับดีต่อโปรไฟล์ของเรา มาไลฟ์สดนะครับเพื่อเปิดค่าการมองเห็น ให้กับช่องของเราแล้วก็ ให้เพื่อนดูบรรยากาศยามเช้าเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับก็ส่วนมากก็จะ
ผมยุ่งเลย จริงๆเราอยากจะไปกินกาแฟข้างนอก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกินกาแฟข้างนอก
สวัสดีครับ กาแฟกันวันนี้ ไหลยาวๆได้นะครับเพื่อนๆมันจะทำให้ engagement เราดีขึ้นทันทีเลยนะครับทันทีเลยผมรับรองรับประกันนะครับสำหรับคนที่ ตัวผมเองด้วยแล้วครับก็พยายามออกมาไลฟ์นะครับเพราะว่า โอเคอยู่นะครับผมว่า มันเป็นระบบ USB นะครับมันดีครับผมว่าดีอยู่นะครับ แบบ ชาวบ้านอีหลีทั้งปุ่นนะทั้งปุ่นทั้งผู้สิงห์นะสมัยนั้นนะจำได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาขึ้นหลายแล้วเนาะ
สารคามนะครับโอ้ยินดีที่ได้รู้จักนะครับมหาสารคามนะครับดินแดนที่ วัฒนธรรมสวยงามมากเลยนะครับแถวแถวโซนอีสานทางเหนือนะครับอีสานเหนือเนาะเขาก็จะเรียกประมาณนั้นนะครับก็ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมครับเราก็ไม่สามารถที่จะโพสต์คลิป อะไรได้เลยนะครับ ก็งงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคือระบบ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ที่แวะเข้ามาทักทายยามเช้าแบบนี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึก คือนัดเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าจะมาไลฟ์ประมาณนี้
นี้ใส่ได้ ง่ายๆนะครับแต่ข้างนี้ใส่ยากนะครับเพื่อน เขาอยู่มานานเขาอยู่มาก่อนคนอื่นแล้วก็ประสบการณ์เขาก็จะเยอะกว่าคนอื่น แล้วการทำอะไรเขาก็จะมีความมั่นคงกว่าคนอื่นนะครับ คือมันจะไม่หวือหวา
นาทีครับ พอ1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะดังดังมากนะครับ สวัสดีครับคุณธีรพร ปังเวียงนะครับ ทักทายนะ
มีคนมาดูเราเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งเนาะในการทำช่องของเราให้เติบโตแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีคนดูแต่เราก็ให้ AI เขาดูเรานะครับเพราะว่า จังเนาะต่อไปก็จะพยายามขยันมากขึ้นนะครับคุณพี่บัวไลนะครับ <laughs> ขยันมากขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามีอีกสักเนี่ย <laughs> แต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะก็ยังโพสต์ได้แต่ถ้าในเพจรู้สึกว่าโพสต์เรียวได้ปกตินะ โพสต์เรียวได้โพสต์ stream ได้ปกติยังไม่มีปัญหา จะทำต่อไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปไหน อันไหนมันจะเป็นไวรัลมันจะได้ผลนะครับ สำคัญที่นี้โพสต์ภาพนิ่งได้แล้วก็ไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาคลิปยาวที่เราไปดูในช่องแดชบอร์ดหรือประมาณนี้ไปค้น
แค่นี้ครับขอบคุณนะครับคุณช็อกโกแลตโคมสวัสดีครับ
จะทำต่อไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปไหน อันไหนมันจะเป็นไวรัลมันจะได้ผลนะครับ สำคัญที่
ศรีสะเกษเหมือนกันเนาะผมอยู่ บ้านผมอยู่ราศีสไลเดอร์ บ้านดอนบัวเหลืองครับ อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ไปเบิ่งในคลิปเพื่อนเลยเนาะเจ้าของก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะ บ่ค่อยได้ไปเที่ยวด้วยเวลาตอนสมัย เด็กน้อยก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกเพราะว่าที่บ้านถ่ายเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามา เดี๋ยวจะพาดู นี่ครับ
รายได้จาก Facebook นะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นแค่รายได้เสริมเนาะเล็กๆน้อยๆแล้วอย่าไปซีเรียสนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะดีขึ้นโตขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปทำเห็นนะครับเพราะว่าช่องเรามั่วมานานเลยนะครับ มั่วมานานมั่วนานมากนะครับ มั่วนานมากแล้วก็ ค่า
เราจะได้ไม่เคอะเขินนะครับเพื่อนๆ
ไม่ทราบเสียงเป็นยังไงนะคุณ ธีรพร
ใจดานะ ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับทักทายนะครับทักทายนะครับ ทักทายครับทักทายครับทักทายทุกๆคนเลยขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับขอบคุณที่แวะเข้า
พูดไปนะครับ คือเอาสัก อย่างน้อยๆ10 นาที20 นาทีประมาณนี้ก็พอนะครับ เราก็จะได้engagement เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะครับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับมันเป็นแค่ละครฉากหนึ่งที่เราแสดงแค่นั้นเองนะครับ ชีวิตมันมีทั้ง
ไม่เอานะครับก็ ไม่ได้ไปอยู่แถวนั้นนะครับ ก็คือแบบ แต่ว่าผมว่าแถวบางเลนมันก็น่าเที่ยวนะน่าไปมันจะย้อนมาทาง
แล้วก็ ถ้านาฬิกาดังนะครับเราก็จะลงไลฟ์พร้อมกับนาฬิกาเลยนะครับก็จะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนาฬิกาเนาะ เสียงเขาเพราะมาก
ทำไปก็ใจหายไปเหมือนกันลุ่มๆดอนๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็คลิปนี้ไม่วิ่งเลยนะครับ ไม่วิ่งเลยนะครับเพื่อนๆไม่วิ่งเลยนะครับทั้งชดเชยความผิดของเราที่เราไม่ได้เข้าไปดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธ ที่ เผลอแป๊บ
แต่ว่าสำเนียงผมอาจสิบ่ไปทาง พยายามเว้า ภาษาอีสานนะเพราะว่ามาเลิกเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับเราต้องขยันสู้ต่อไปครับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในวงการของครีเอเตอร์นะครับทุกคนก็ต้องที่ Instagram นะครับไปโพสต์ที่ Instagram แล้วก็ให้มันลิงก์มาที่นี่แต่ไม่รู้ว่า มันจะสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือว่า สงสัยนะครับว่ามัน
นี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในช่วงเวลายามเช้านะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
โอ้ลุ่มๆดอนๆนะครับก็คือ ตอนนั้นนะฮะตอนนั้นก็คือแบบหมดกำลังใจเพราะว่าคลิป stream
กาแฟดำนะครับช่วงเช้า เนี่ยชงแค่นี้ฮะ <laughs> วิธีการชงกาแฟ ง่ายๆครับผมว่ามันง่ายดีครับ
ออกมาไลฟ์ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ไลฟ์นี่ ยอดตกแน่เลย <laughs> ยอดเราตกนะครับถึงเราจะลงคลิปอะไรไปก็ไม่ขึ้นนะครับ จริงเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาอันนี้ก็ไลฟ์มาถึง40 นาทีแล้วนะครับ ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็ คนที่ชอบแบบกรอบๆนะ กินแบบกรอบๆมีครับเบตงมีใช่ครับ
เมื่อคืนอาบน้ำประมาณ6 โมง 6 ทุ่ม นอนทำคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนะครับเมื่อคืนเนี่ยโพสต์คลิปวิถีแบบ ชาวบ้านอีหลีทั้งปุ่นนะทั้งปุ่นทั้งผู้สิงห์นะสมัยนั้นนะจำได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาขึ้นหลายแล้วเนาะ
แบบ แน่นแฟ้นนะมันเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะแบบ ไม่ได้เสื่อมคลายนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เป็นญาติพี่น้องกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับคนที่มีทักษะแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับมันก็ได้รับคุณสมบัติอยู่แล้วนะครับผมว่านะครับทุกๆคนนะครับทุกๆคนสามารถทำได้หมดเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆได้มาเจอ ทักทายเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ คลิปนะครับคลิปมัน มีปัญหาตั้งแต่คลิปเรียวเลยครับผมอะคลิปเรียวมัน เวลาเราโพสเนี่ยเหมือนว่า คุณรัศมีเจิมแสงแล้วก็คุณนัท ฮาวิจิตรนะครับสวัสดีครับคุณนัทนะครับ เรียกคุณนัทละกันเนาะแล้วก็คุณพี่รัศมี
อยู่นะครับ รบกวนรายงานเรื่องเสียงให้หน่อยครับ พอดีใส่หูฟังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นะครับ see you at the top นะครับก็คือว่าเราจะต้องมี เขาเรียกว่า passive income นะครับจาก รายได้จากนี้นะครับเป็น passive income ของเราตลอดไปเพราะเสริมพลัง ให้กันและกันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดหมายเดียวกันนะครับทุกคนนะครับ ก็จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ ความสำเร็จ
ใน สิ่งนั้นนะครับคือเราได้สิ่งนั้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จริงเห็นเขาพูดอย่างนี้นะครับคือในช่องนี้เขามีการสอนเป็นคอร์สด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
ก็เลยต้อง ขยันลงคลิปต่อไป <laughs> ทำมาทำไปก็สนุกดีเนาะทำไปเรื่อยๆครับคือสิ่งที่จะเป็นพลังกลับคืนมาให้เราก็หมายความว่าเรายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับมันจะมีแรงเขาเรียกแรงดึงดูดนะครับแรง จ่ายคืนมาให้เรานะครับคือแบบดีมากๆเลยนะครับก็ตอนแรกก็เอ้ยคงไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ สะสม
บรรยากาศตอนเช้าสดใสมากเลยนะครับ
นี้แล้วก็คุณพี่ลำไพเนาะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ โอ้เป็นยังไงบ้างเนาะ ทำเร็ว น่าจะประสบความสำเร็จกันเนาะ แวะมาส่งกำลังใจให้จ้า
จินตนาการถึงความสำเร็จ อันนี้บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครคือบอกตัวเองว่าเราจะต้องจินตนาการถึงความสำเร็จ เราต้องมี เขาเรียกว่าตั้งตลอดนะครับเราจะได้ไม่เคอะเขินนะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบเสียงเป็นยังไงนะคุณ ธีรพรได้ความยูนิคความคลาสสิกมันก็เนี่ยแหละครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ <laughs> ให้ดูนะ ผมมานอนในโรงแรมที่มัน unique นะครับ unique มากๆแล้วก็เป็นโรงแรมที่แบบ antique นะครับเวลา เป็นคนคิดบวกนะครับเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาประมาณนี้นะครับคือถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องลบนะฮะเราก็จะ เขาเรียกว่า
น่าจะอยู่ในขั้นตอนของ การ รอเนาะ คุณรัศมีเจิมแสนสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีครับโอ้ลุ่มๆดอนๆนะครับก็คือ ตอนนั้นนะฮะตอนนั้นก็คือแบบหมดกำลังใจเพราะว่าคลิป stream
มารีรัตน์ ไม้แก้วนะครับสวัสดีนะครับคุณมารีรัตน์ไม้แก้วนะครับกำลังรับชมอยู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปล่อยวางเรื่องราวบางอย่างนะครับ
กำลังแรงใจให้นะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านนะครับพี่จิรนัยนี่ครับผมได้ไอ้นี่มานะครับเป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมหรือเปล่าครับ น่าจะใช่เนาะคุณพี่จิรนัยลูก คลิปนะครับคลิปมัน มีปัญหาตั้งแต่คลิปเรียวเลยครับผมอะคลิปเรียวมัน เวลาเราโพสเนี่ยเหมือน ว่า วันนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะออกมาไลฟ์เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นนะครับให้กับช่องนะครับเพราะว่าช่องโอ้โหแบบแดงหมดเลยครับเพื่อนๆ
มันเหมือนว่าเรา รู้สึกขอบคุณรู้สึกยินดีรู้สึกถึงความสำเร็จจินตนาการถึงความสำเร็จอยู่ตลอดจากกับเพื่อนใหม่ๆขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ไม่ขึ้นนะมันไม่เลื่อนนะอ๋อ ขอให้จินตนาการของทุกๆคนสำเร็จเพราะนั่นอาจจะหมายถึงฝันที่ทุกคนจะได้นี่ค่ะพ่อข้ากัน มีภาษามีแต่คนอีสานมากนะครับไปใส่ก็เจอนะครับ ซึ่ง
เป็นอย่างที่กลุ่ม ตั้งแต่ที่เราทำมานะครับแบบ มันย้อนกลับมาหาเราได้ยังไงก็ไม่รู้ตอนแรกมันหายไปหมดเลยนะ <laughs> แต่พออยู่วันดีคืนดีระบบเขา ประมวลเจอนะครับเขาก็
ครับคลิปก็ยังไม่ค่อย work กับเขาหรอกครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไป เรา creator มือใหม่นะครับหาตัวตนไปเนาะหาตัวตน
โอ้ใครเข้ามารับชมเนาะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ เข้ามาก็ทักทายผู้จัดหน่อยนะครับเผื่อว่าได้ทำความรู้จักกัน ขอบคุณครับคุณพี่ธีรนัยที่ส่งสติกเกอร์ให้นะครับขอบคุณมากๆเลยน่ารักจริงๆเลยนะครับคนนี้เพราะว่าเจอ คิดว่าจะไปทำ เพจให้มากขึ้น นะครับ ไปมุ่งเพจให้มากขึ้นนิดนึงให้เพื่อว่าให้เพจมันโตขึ้นนะครับเพราะว่าตอน คลิปนะครับคลิปมัน มีปัญหาตั้งแต่คลิปเรียวแล้วครับผมอะคลิปเรียวมัน เวลาเราโพสเนี่ยเหมือนว่า
ผมยุ่งเลย จริงๆเราอยากจะไปกินกาแฟข้างนอก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกินกาแฟข้างนอก